ครับ สวัสดีครับ มาดูพี่เล็กรถดำจิ้งครับ
สวัสดีครับ
ได้อะไรครับพี่
นี่นี่
หืม ไม่เห็น
นี่
อะไรเนี่ย
นี่ ใบมูลงน้ำ
อันนี้ก็ทำกับข้าว
ขวดออก ก็อยากบอกมันอยู่
นี่ก็ทอดให้มันกรอบ เพราะว่าน้ำมันเนี้ยไม่กรอบหรอกพี่ เช้า
กรอบอยู่
หาคือเก่าแล้วหมดหา ตอนที่เขาเช้า
ไม่กรอบอยู่
ฮะ
ไม่กรอบอยู่
อะไรก้อย เราสียังไม่หมดเลย ไอ้น้องรัก <laughs> อย่าเพิ่ง
กินผสมผิดได้หวานเจี๊ยบเลย
ไม่โทรตามลูกพี่เองก้อย พี่ตูนอะ
พี่ไม่มาหรอก
ฮะ
พี่ไม่
ได้เกี่ยว ได้เกี่ยวเลยเมื่อกี้
เป็นไรอ่ะ โอ้ แต่ละเว้นแต่ละมื้อเนาะ พากัน
เออ
ฝึกฝนวิทยายุทธ
ดีจัง
<laughs>
โหดโหด
อันนี้ปลาที่ขโมยเขามานะครับ ปลาขโมยมักจะอร่อย อร่อยจริงนะ นนท์หมักได้สุดยอดเลยอะ
นี่นี่ ใส่เวลาว่างครับ เวลามาไว้ มันจักสิบ่ยาก มันสิยากมื้อเช้า น้ำแข็งบ่มี มีแต่เอา ใส่ที่กูแท้ เดี๋ยว
นี่ หัวปลาลอยเลย
นายข้าวอยู่นั่นเรา
ข้าวหลังก็ตัดเอาแต่หัว เอาตัวโยนเก็บไว้
ครับ
เอาแต่หัวมาเด้อพี่เล็ก
บ่ตัวที่กินอีกเนาะ
<laughs> เมื่อเช้า นนท์เอาไว้กี่ตัวนะ เอาปลาไว้นี่กี่ตัวนะ
สาม
มีแต่ตัวใหญ่ๆด้วย ดู ตื่นเช้ามาซะเต็ม เอ้า ปลาขึ้นมาจากไหนวะ เต็มนี่เลยปลาตะเพียน
เบิดหน้าที่แล้ว
เอามาย่าง มาได้ย่าง
ย่างยังไงมันขึ้นไปดิ
ไปแล้ว
เอาตลับมันอยู่ใส่วะ
ครับ
ตัวนี้มา
ปลานะ นี่ นี่ นี่
มา ไปเมื่อไหร่
ผมล้างเก็บไว้หมดแล้ว ไปไหนนนท์ บ่ต้องเข้า
เอา มันคนละอันเลยนี่ มันมีตลับแดงกับตลับอันนี้ใสแม่นบ่ นี่
มี มันมีอีกอัน เออ อีกอันหนึ่ง
เออ
มันมีอีกอัน
ตลับใส ตลับแดงนี่มาแต่ใสนี่
แกเอามารอบสุดท้ายไงพี่ไอ้ต้มนั้นน่ะ
ต้มใส่
ต้มขาอะไรนะขาหมูวะเนาะ
เอ้ย มึงหากินบ่ได้อยู่
อืม
มันมีแต่รักเพราะว่ามือเดือปลาใส่น่ะบ่เออใส่แต่รัก
กว่าใส่ไว้สิสลับอยู่นี่เด้อ
แม่นก็ได้หลายๆโอ้ข่อยเสียดายมึงว่าปลาสมเฮ็ดปลาสม
เมียบอกสูตรมาแล้วพี่ เดี๋ยวเราทำเองเลย
แต่ว่ามันก็ดื้อได้สินี่
หืม
มันลึง
มันต้องเอาน้ำสอข้าวด้วยนะพี่
โอ้ยมาไปเลยทันที
น้ำข้าวอ่ะ
นะ เออเมียนนำเขาต้องมีนำเขา กระเทียม
อืม
เขาบ่เขาเอาน้ำเขาหรือเอาเขาตำเขา ฮะ เขา
แล้วก็ขยี้
แซ่เขาข้าวเหนียวนี่บ่
ได้ที่อีกแล้ว
กัดหนาวให้กินเหล้าขาวไม่ให้กินเหล้าฟรีกัดหนาว
เงินเบิดก่อนนี่มันสิบูด ได้พากินตัวนี้
มีอีกเด้อโอ้หมดยัง
เออ
งานการก็ไม่ได้ทำนะครับนี่นอนทั้งวันเลยอะ นอนตั้งแต่วันที่1ครับ นี่ก็
จนฮอดวันที่31
<laughs> สุดยอดนะ
บ่แน่เด้ วันที่31วันที่30นี่
อาจจะตัด
อืม อาจจะ บ่ค่อยให้จบละ ขอนแก่น
ก้อยมันดัดไปแล้วไม่ใช่หรอ ก้อยดัดเหล็กไปแล้วไม่ใช่หรอ
ก้อนปูนเข้าไปเลย
เอ้า ตาสน ไม่ดับไฟหรี่อ่ะ เปิดไฟหรี่หมดแบตหมดอีก จะไปไหน ไม่ใช่
รถไม่ได้หรอกเราพี่รถ
บ้าว บ่เปิดดอก เดี๋ยวไปว่า ไปเปิดรถเขาอีก ก็ลางจอดอยู่นี่นะยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่ได้สตาร์ทเครื่องเลยวันนี้
วันนี้ไม่ได้สตาร์ทเลย เมื่อวานสตาร์ทอุ่นเครื่องไว้นะ สักชั่วโมงครับ กระตุ้นแบตถ้าเราจอดไว้เฉยๆนานๆแบตมันจะเสื่อม ไปดูหนูยังนี่ ฮะ พี่เล็ก พี่เล็กไปดูหนูยัง
ไปสิได้ไป ข้อยบ่ได้ใส่พอล่ะ แต่เขาไปสร้างนาใส่
ไปดูแต่เมื่อวาน
พี่คิมได้ไปดูไหม อ๋อ
เมื่อวานไปแต่วันนี้ไม่ได้ไป
น่าจะ
มันเน่าบ่จัก
น่าจะเน่าแล้วแหละ อู้ ทางหนูมันยังแตนเลยนะ มันเหมือนทางรถไฟเลยนะ แต่มันไม่ออกอะ
แดง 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 แดง
โอ้ย เป็นอะไรวะ ปวดจน จะขึ้นลง ขึ้นลง ขึ้นลงวันตกปลาบ่
แพงไง
ปวดหมดเลยนะตรงนี้
กินยา ยาปวด
อ้าว ก้อย อร่อยไหม
อร่อยดิ แซ่บ แซ่บ
แสบตูด
แดง แดง นี่
เออ แทงปาก แต่ปลานี่กระดูกเยอะจริงแหละ
ไปต้องซอย ซอย ซอยให้กระดูกไว้ กระดูกหักอะ ต้องหั่น หั่น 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 หั่น
ทำให้มันแตกครับ
หั่น หั่นแล้วทอดให้กรอบเลย กินเป็นกระดูกอีก
พี่หุงข้าวไปนี่
เดี๋ยวสิไปดู เจ้าหุงไว้อยู่เจ้า
ไม่พอ
บ่ได้เข้าครัว 3 มื้อนี่ว่ะ
ฮะ